สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกมโป่งน้ำวัดดวงนะครับ ตอนนี้มีลูกโป่งอยู่ 2 ลูกนะครับ แล้วมีเชือกมัดมันอยู่ 4 เส้นนะครับเดี๋ยวเราจะวัดฝีมือ
ครับ
ถ้าใครทำตั้งได้อย่างนี้ สามารถตัดของเพื่อนได้1เส้นมาดูครับว่าลูกโป่งของใครจะร่วงลงมาก่อนนะครับ
ใครก่อน
กดไลค์เลย
ใครก่อน
โอเคเอาไปฉุบกัน
ให้ผู้อาวุโสชนะไปก่อน
เออชนะเล่นก่อนโอเค
ไป ชุบ
เอายัง
นี่มั่นใจนะ
เอางี้ไหม ถ้าตั้งไม่ได้ตัดเลยไหม
อะไร
ผมอยากให้พี่เติ้ลโดนไง
อะไรยัง
เอาเลย
Round one.
เฮ้ย
ยืนให้ตรงให้ตรงไอ้น้อง
เขาไม่โชว์ฝีมือจริงหรือเปล่า
อย่ามองห้ามมองน้ำเข้าตาตาบอดนะ
เฮ้ย
ตาบอดเลยเหรอ
เฮ้ยเส้นเดียว
กี่เส้น
อุ้ย
นี่
เฮ้ย
ซ้อมมาตัวเรากี่เส้น
เส้นเดียว
เส้นเดียว สองเส้นได้ไหม ไม่ร่วง โอ้ยยังไม่ร่วงนะ
Round two.
อะไรยัง
มา
เฮ้ย เล็งก่อนตรงตรงตรงนั่งย่อลงได้ไหม
ย่อทำไม
มันจะได้โดนแรงๆ
โอเค
เส้นนี้เส้นนี้ อุ้ย อุ้ยปดปัดปดแปดอุ้ยอุ้ยเหมือนคนแบบยกของหนักอ่ะสั่นอ่ะสั่นอ่ะเอ้า
มา
พลาดนะครับ
มันได้
ผมได้กันทุกตาเลยวะ
ชิวๆมันสองเส้นไม่ขาดแล้วไงเราเป็นคนตัดก่อนนะอุ้ยน้ำกระเซ็นว่ะ
Round three.
ไป
เฮ้ยพาบังเฮอพี่เติ้ล
ปั๊บโอ้ย
นี่
ปาดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
นี่มันขี้โกงป่ะ
เดิน
พร้อมยัง
เดียว
พร้อมยัง
อ่ะ
อีไม่ขาด ยัง
Round four.
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
มีลุ้น
เฮ้ยโอ้โหสูงไม่ได้ว่ะเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเหยียบร้อยต้น
เฮ้ย ดูสีหน้าเฮ้ยมีแต่คนชอบ
คุณเก่งตูดอะ
ไม่แตกไม่แตกกูคิดว่ามันไม่แตกกูทำหัวยืดหยุ่นเลย
ไม่ได้
เฮ้ยตัดเชือกหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนนะ ตัดเชือกเขาให้ตัดเชือกนะ
คอยดูข้างหน้า
มึงไม่ได้ตัดเชือกกูรู้เห็นไหม
เอาพี่เติ้ล
ร้อนเนี่ย จริงๆอะทำได้ไม่อยากแกล้งน้องอะดูดิ
อ๋อก่อนให้น้อง
ต้องฟิปอะลองฟิปข้างไม่ถนัดดูดิอะ ไม่อยากแกล้งน้องอะดูดิไม่อยากแกล้ง น้องๆอะดูดิ
ไม่ได้แดกผมหรอก น้ำเลยวะ
เอาสนุกสนุกไปโอเคใครชอบก็ อะไรคลิปอะไรเนี่ย
โป่
โป่งวัดดวง
งน้ำวัดดวง
โป่งน้ำวัดดวงอ่ะใครชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ
แนะนำคอนเทนต์กันมา
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย